น้ำมันน้องปลอดภัยเหลือน้อยมากนะครับ เต็มถังเลย ตอนนี้จะเดินทางนี่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลนะครับ ก็เลย แวะเข้ามาบางจากสักนิดหนึ่งฮะ
สามสิบสามจุดห้าศูนย์
เมื่อวานสามสี่วันนี้สามสามจุดห้าศูนย์
ครับผม
วันนี้น้ำมันลดครับ แล้วจัดเต็มถังไปเลย เติมน้ำมันที่นี่นอกจากได้น้ำมันคุณภาพแล้วนะครับ ยังได้ ของแถมด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เต็มถังได้เท่าไหร่นี่
เต็มถังก็ต้องดูตามราคา
เหรอ สะสมแต้มได้ด้วยเนาะ
ครับพี่ครับ ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้เติมไปพันหกร้อยหกสิบบาทครับ สี่สิบเก้าจุดห้าหกลิตรฮะ สะสมแต้มก็ง่ายมากนะครับ แค่รูด เมื่อกี้พี่ใช้บัตร บางจากเนาะ
ใช่ครับพี่เป็นแบบบางจาก
เออ ก็จะง่าย ถ้าไม่มีบัตรก็ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ใช่ครับพี่
เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ แล้วน้ำแถมกี่ขวดเนี่ย
น้ำสองขวด
โอเค โอเค มาเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับมาเลยครับ ขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ
โอเคฮะ
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ